ครับจุดที่จะขอแนะนำอีกจุดหนึ่งสำหรับเครื่อง Robin สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับตอนเวลาเราเราใส่หรีดวาล์วนะเราเราต้องนึกถึงนี่เลยว่า เครื่องมันหมุนทางนี้เนาะ เครื่องหมุนทางนี้ แล้ว หรีดเนี่ยมันจะต้องเปิดสวนทางกันนะครับต้องเปิดสวนทางไม่ไม่ไม่ใช่ดูดออกอย่างนี้นะ ไม่ไม่ใช่อย่างนี้นะครับ จริงใส่นี่ก็ได้เนาะ แต่ถ้าเอาสวนทางนี้มันจะดีที่สุดเพราะอะไร เพราะว่าเวลามันดูดเข้าเนี่ย อากาศมันจะไปสวนแล้วก็มันจะทำให้คลุกเคล้าอากาศเข้ากับ น้ำมันได้ได้ดีเพิ่มขึ้นอีกครับเพราะมันจะทำให้มันไปตีกันเนาะ พอลมมันมาทางนี้แล้วลมนี่ออกเนี่ยมันจะไปตีกันทำให้ อากาศผสมกับน้ำมันได้ดีขึ้น ดียิ่งขึ้นแต่ถ้ามันไปทิศทางเดียวกันเนี่ย มันมันก็ไม่เหมือนเราไม่ไม่เหมือนเรากวนนะคือ ถ้าออกสวนทางมันเหมือนเรากวนเนี่ยครับ เนี่ยมันจะดีที่สุดแล้วครับตอนนี้ นะคือสวนทางนะจำไว้เลยว่าเนี่ยเราดูว่านี่มันหมุนด้านนี้เนาะ ต้องให้มันอยู่ข้างล่างนี้ แต่ถ้าเป็นแบบแบบสูงนี้มันก็บังคับในตัวนะครับ นี่อันนี้อันนี้มันแบบต่ำเนาะนี่นะ มันก็ใส่กันได้นะครับ แต่ถ้าแบบสูงเนี่ยมันบังคับ บังคับในตัวคือใส่พลาดใส่ผิดนี่มันจะไม่ได้ มันต้องใส่ให้มันถูกอย่างเดียวเนาะ ชุดชุดหลีดมันจะมีสองอย่างเนาะ มันมีแบบต่ำกับแบบสูง ถ้าแบบสูงอันนี้มันสูงกว่านะ ถ้าตัวสูงกว่านี้มันบังคับในตัวถ้ามันตัวสูงนี่ถ้าถ้าเรามาใส่นี่มันจะใส่มันจะโดนนะครับ มันจะโดน เนี่ยถ้าใส่กลับด้านนี้นะ เนี่ยมันจะชน ถ้าใส่ถูกด้านมันจะไม่ชน เนี่ยครับเนี่ย คือต้องหาให้มันเปิดสวนทางกันเนาะ ตัวถ้ารุ่นสูงนี่ดีอันนี้เป็นของแท้นะครับ ของแท้ ใส่ผิดด้านนะสมมติว่าของแท้ใส่ผิดด้านนะนะ ใส่ผิดด้านไม่ได้ แต่ถ้าเป็นของเทียมนี่นะ ไม่มีปัญหา ใส่ด้านไหนก็ไม่มีปัญหา แต่มีปัญหาตอนเครื่อง จะไม่สมบูรณ์นะครับ เนี่ยถ้าเสียงอย่างนี้คือหลีดปิดดีนะ เนี่ยหลีดมันปิดดีมันดูด ของแท้ของเทียมมันก็ต่างกันหน่อย